สรุปผลการแข่งขันศึก RWS วันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 ครับ แข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนิน รายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับ คุณผู้ชมครับ ผลการแข่งขันในแต่ละคู่ครับ จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไป เริ่มกันที่ คู่แรกเลยครับแฟนมวยครับ เห็นทางด้านของไคโตะฟูกุดะครับนักชกจากญี่ปุ่นครับฝั่งซ้ายมือครับ เจอกับคาร์ลอสคูเวโยนักชกจากสเปนพิกัด 126 ปอนด์ครับ เรทก่อนชกเป็นทางด้านของมุมแดงกางเกงดำเนี่ยนะฮะ ได้เปรียบถึง 5-1 ครับคุณผู้ชมครับ รูปเกมเนี่ยเป็นทางด้านของไคโตะครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมครับพยายามที่จะเร่งหาจังหวะปิดเกมให้สั้นให้จบเร็วที่สุดครับ วันนี้นี่มาดูเลยนักชกจากประเทศญี่ปุ่นครับทรงผมก็เท่ครับนี่ฮะมี ความกระหายในชัยชนะครับพยายามจะขยับเข้าไปแล้วก็ต่อยหมัดขวาแล้วโยนหัวที่หมัดซ้ายโดนแล้วครับเอาเริ่มซึมครับย่อไปเหมือนกันครับคาร์ลอสเอารอดไม่รอดครับนี่โดนชุดนี้เข้าไปในช่วงปลายยกที่1ครับ โหดีว่ายัง ตั้งสตินะครับแล้วก็มา กอดคอให้ตัวเอาไว้ได้ครับ อย่างนั้นก็มีโอกาสที่จะร่วงโดนนับได้ครับ พอผ่านช่วงวิกฤตไปเนี่ยก็สู่ช่วงยก2ครับ มีจังหวะที่ทางด้านของคาร์ลอสนี่ได้มีโอกาสสับศอกใส่ไคโตะนี้มีแผลแตกเลยครับ โอ้ดูครับ นึกว่าจะงานง่ายแต่สุดท้ายก็เกือบไปเหมือนกันครับสุดท้ายคะแนนก็เอกฉันท์ครับ ผู้ชนะเป็นนักชกจากญี่ปุ่นไคโตะ ฟูกุดะนะครับเอาชนะคะแนนไปในที่สุด เปิดตัว คู่แรกครับ คู่ในรายการในศึก RWS ครับมาต่อที่คู่ที่2ของรายการครับ มาดูนักชกไทยบ้างครับเพชรเดชเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ นักชกใต้จากสุราษฎร์ธานีครับพี่น้องครับ เจอกับภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทนักชกจากศรีสะเกษครับต่อยกันที่พิกัด116 ปอนด์ครับเรทก่อนชกเพชรเดชต่อ 5-1 เลยครับ แม่ออกสตาร์ทมานี่โดนเตือนเลยครับ เป็นจังหวะที่ไป ปัดขาครับและเตือนบ่อยทุกสัปดาห์มันโดนแบบนี้ครับโดนอีกทีครับโอ้นี่จังหวะพอโดนหน้าโดนลำตัวแล้วมีอาการชักฟู่ป้าเหมือนกันทางด้านภูสิงห์ครับ โดนลำตัวก็มีอาการสะดุ้งครับ เพชรเดชพยายามจะเร่งพยายามที่จะ จู่โจมแล้วจังหวะโยนหกควายทีครับแน่ นี่จังหวะแถมนิดนึงครับเอาไปโดนศอกแตกไปแล้วครับทางด้านเพชรเดชครับ โอ้นี่ครับบุกอยู่เพลินๆครับ โดนศอกหลงเพผู้สิงห์ครับเลือดอาบเลยทางด้านเพชรเดชครับ พอเห็นเลือดก็เริ่มได้ใจทางด้านของเพชรทางด้านภูสิงห์ครับ มีชี้บอกกรรมการว่าคู่ชกนี่มีแผลแตกครับ แต่กรรมการก็ ดูแล้วนี่แผลอยู่ไม่ได้อยู่ในจุดอันตรายครับเลือดก็ ไม่ได้ไหลเยอะด้วยครับเลยปล่อยให้ทำการแข่งขันต่อฮะ เนี่ยก็พยายามที่จะทุบท้องก็เริ่มตัวงอเหมือนกันครับภูสิงห์เอาภูสิงห์โดนจังหวะนี้ชุดนี้เข้าไปตัวงอเป็นกุ้งครับ โอ้นี่แกยังโอดเลือดอาบเหมือนกันทางด้านของภูสิงห์ครับ โอ้นี่ละเลงเลือดไปแล้วก็ซอกควายที่เอา ถอยตุเลงไปจังหวะโดนพยายามจะ ง้างศอกโต้มาเหมือนกันทางด้านของเพชรเดชเอาบ้างดูซับเข้าไปนี่ โอ้ดูเหมือนจะไปแหล่ไม่ไปแหล่ภูสิงห์แต่แกก็พยายามกัดฟันสู้ครับ หัวใจนี่สอบผ่านเลยครับ ไม่ยอมทิ้งตัวครับ ถือว่าโดนลำตัวนี่ออกอาการชัดครับ แต่ก็ยัง กัดฟันยืนจนกระทั่งนี่ครบยกเลยครับเนี่ยโดนลำตัว พอวงในก็ดูว่า เพชรเดชเนี่ยจะทำได้ดีกว่าครับ ช่วงท้ายๆไปปลายครับยก3ครับโดนโยนเข่าไปอีกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยเลยฮะโดนช็อตนี้เข้าไปครับ แหมระฆังดังขึ้นมานี่ แน่นี่เอกฉันท์เลยครับเป็นท่านของเพชรเดชเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเอาชนะคะแนนไป ในที่สุดครับคุณผู้ชมครับมาต่อที่คู่ที่3ของรายการครับ คิริวโคมูตอฟกับนักชกจากรัสเซียเจอกับซาจาชัตตาลีนักชกจากอิหร่านครับพิกัด147ปอนด์เรทก่อนชกเป็นซาจาต่อ 5-4 ครับ คู่นี้เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นอดีตนักชกจากรายการวันลุมพินีครับโคจรมาเจอในรายการศึก RWS ครับ ดูว่า วันนี้ครับนักชกกำปั้นหนักรัสเซียอย่างคิริวเนี่ย จะต่อยโดนหรือไม่ครับ คือผมน้อยนักน้อยหนานะเห็นนักชกต่างชาติอย่างซาจาร์เนี่ยคือแกต่อยสไตล์นักชกไทยเลยครับ แล้วก็เหมาะกับ RWS มากๆสำหรับซาจาร์ครับ เป็นมวยฝีมือครับนี่จังหวะนี้ไปเสียหลักล้มบอกไม่มีอะไรครับ ขณะที่คิริวนี่โอหน้าแหกเลยครับ มวยหมัดแต่ต่อยไม่โดนครับมีจังหวะอู้ประบาให้ได้เสียวบ้างเล็กน้อยครับ ฝีมือจัดจ้านครับทางซาจาร์ครับ นี่ครับ นึกว่าดูคนไทยครับ เก็บพริ้วแกฝีมือดีจริงๆทางด้านซาจาชัตตาลีครับก็มีความพยายามของอย่างคิริวครับ หัวซักหัวความ <laughs> ก็พยายามแล้วพยายามเล่าครับ แต่กำปั้นวันนี้เนี่ย หลุดโฟกัสไปหน่อยครับต่อยไม่ค่อยจะเข้าเป้าครับอาจจะต่อยยากด้วยฮะซาจานี่ต้องบอกว่า movement นี่แกดีครับ แล้วก็สายตานี่ก็ แหมคล่องพลิ้วครับครบยกคะแนนขาดลอยเลยครับ30 27 3เสียงครับเป็นทางด้านของซาจาชัตตาลีครับ เอาชนะคะแนนไปในที่สุดครับคุณผู้ชมครับ มาต่อกันที่คู่ที่4ของรายการครับ ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ เจอกับคาริว อูเดเชกนักชกสารัฐจากสาธารณรัฐเช็กครับพิกัด144ปอนด์ครับคู่นี้นี่เลทไม่เปิดครับเพราะเดิมทีนี่ ทางด้านของซุปเปอร์เล็กเนี่ยแกจะเจอทางด้านของธนูเพชรแต่ว่าธนูเพชรนี่ ป่วยถอนชกไปครับเดี๋ยวทางด้านของเจ้าคาริวนี่ มาเข้าเวรแทนแบบฉุกระหุงฉุกเฉินครับ เนี่ยความยาว ดูว่ายาวกว่าครับแต่ว่า ดูว่าการเป็นมวยนี่เป็นรองซุปเปอร์เล็กอยู่พอสมควรครับ แต่ก็รูปเกมก็ไม่มีอะไรครับคู่นี้เนี่ยตัดมาให้ดูสั้นๆครับตามสไตล์ซุปเปอร์เล็กเลยครับหลังพิงเชือกไปเรื่อยครับ คะแนนก็เอกฉันท์ครับเป็นทางซุปเปอร์เล็ก จิตเมืองนนท์ครับ เอาชนะคะแนนไปในที่สุดครับคุณผู้ชมครับมา ปิดท้ายกันที่คู่ที่ 5 ของรายการที่หลายคนรอคอยครับ เป็นการป้องกันแชมป์รุ่น ไลท์ฟลายเวทของเวทีราชดำเนินครับแหลมโพ สิทธิ์คุณวสันต์ครับนักชกแดนใต้จากปัตตานีครับ เจ้าของแชมป์ครับเจอกับด่วน 99 ท็อปแฟรี่อิมจาก เมืองยะโสธร พิกัด 108 ปอนด์ครับเรทก่อนชก ทางด้านของแหลมโพนี่ต่อ 2-1 ครับคู่นี้เคยเจอกันมาหนหนึ่งครับเมื่อเกือบ2 ปีก่อนครับเป็นทางด้านของแหลมโพนี่เคยเอาชนะคะแนนมาครับในศึกมวยมันวันศุกร์ครับ แต่ว่าวันนี้2 ปีนี้ครับนี่แผลแลบลิ้นมาแล้วครับทางด้านของแหลมโพครับมาดูครับอาถรรพ์แผลแลบลิ้นวันนี้จะทำงานหรือเปล่าครับ ยั่วไปแล้ว1 ดอกครับดูช่วงชกนี่ด่วน 99 ครับนักชกจากเมืองวังไฟโกยโสธรนี่เป็นร่องลายพี่น้องเฮ้ย มะขามป้อมครับพุ้นข้อเดียวครับแต่แกแข็งแรงเหลือเกินครับ อดีตสีเสื้อของท่านสจโต้งครับ วันนี้นี่เปลี่ยนสีเสื้อแต่ก็คงทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคครับ และวันนี้นี่ทางเสี่ยแขกมาถอดมงคลให้เองด้วยครับ ดูครับวันนี้เนี่ย หัวจิตหัวใจครับรวมถึงวันละในส่วนของกำลังใจนี่เต็มเปี่ยมทางด้านด่วน 99 ครับดูครับ มาต่อยทางด้านของแหลมโพนี่สะดุ้งไปครับคุณผู้ชมจับตาดูจังหวะต่อจากนี้ครับ เป็นจังหวะที่เกมพลิกครับเป็นด้านของด่วน 99 นี่มีจังหวะต่อยขวาแล้วก็สุดยอดแล้วก็ตามไปสับอีกทีครับโอ้โดนหมัดขวาล่วงเลยครับ โอ้เหลือจะเชื่อครับ ยกแรกนี่ชนะคะแนน 19-3 เสียงแหลมโพครับพอมายก2นี่โดนนับครับนี่เป็นช่วงปลายยกที่2ครับ โอ้ดีว่าระฆังมาช่วยครับโอ้ยเดินสายหัวเข้ามุมเลยครับ โอ้นี่ฮะ จะพลิกล็อกหรือเปล่าครับ หรือว่าทีมงาน PK นี่ เฮลั่นเลยครับมาต่อที่ยก3ครับรูปเกมนี่ไม่รีรอฮะ เป็นแหลมโพครับพยายามที่จะเร่งเกมแต่เข้าไปโดนหมัดของ ดวน 99 ครับ ตัวสั้นๆกำปั้นนี่นักเป็นแต่นายพี่น้องครับนำเข้าไปนี่ครับดวน 99 งางงัดมาได้เขื่อนรับต่อข้องคนนั้นนำเข้าไปบ้างน้อง โอ้โดนแข้งโดนเข่าสับตกซ้ายได้โดนขวาคืนดวน 99 พยายามจะต่อยหมัดขวาเริ่มโดนเหมือนกันเอาสุดอีกแล้วครับทางด้านของแหลมโพหมัดซ้ายหมัดขวาทุบไปทุบมาอาการของแหลมโพเริ่มออกอาการไม่ดีแล้วโดนจังหวะนี้ครับ เมฟเอ็ดเลียดครับพี่น้องโอ้โห เหลือจะเชื่อครับ คือคู่นี้เนี่ยพอทางด้านของด่วน 99 เนี่ยได้นับในยก 2 นี้ราคาก็ยังไม่ห่างครับได้เปรียบแค่ 3-2 นะแต่ หลายคนก็อ่านเกมว่ายังมีเวลาอีกเยอะครับ น่าจะเสร็จแลมโพแต่ขึ้นมายก 3 ครับนี่ดูครับภาพช้าครับในช่วงยก 2 นี้โดนนับครับ โอ้นี่ด่วน 99 ครับ มาเซอร์ไพรส์แผนมวยทั่วประเทศจริงๆครับขึ้นมาเป็นรอง 2-1 ครับ พอต่อยไปแล้วเนี่ยเรียกได้ว่า เกินความคาดหมายครับ หวังผลได้จริงๆครับกำปั้นของเจ้าด่วน 99 ครับ และไฟนี้นี่นอกจาก คว้าแชมป์108 ปอนด์ของเวทีราชดำเนินได้แล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัวยังได้รางวัลพิเศษไม่รวมค่าตัวกว่า 350,000 บาทครับ ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับในการต่อยในไฟนี้ฮะก็เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ 3 ครับแล้วก็คาดเข็มขัดของเวทีราชดำเนินไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เป็นบทสรุปผลการแข่งขันศึก RWS ครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับช่วงท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมบิมรีพอร์ตบรรยายความมันครับผิดพลาดประการใดวาจาใดไม่สุภาพขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ครับ ในช่วงบ่ายวันนี้ฮะในรายการศึกมวยไทย 7 สีครับแต่ผมไปเกาะติดหลังเกมนะครับแล้วก็สรุปผลมาฝากแฟนๆเช่นเคยครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ